ล่าท้าผีแบบสถานที่จริง ตึกร้างตามคำเรียกร้องนะคะ คนที่ใส่ชุดแสกๆสีส้มนี้กำลังเดินออกมา เฮ้ย นี่มันชุดโกโกวา ชน
เฮ้ย
แพนด้า กุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
เฮ้ย มาที่ไหนอะวะเนี่ยพี่กุ๊กกุ๊ก
เฮ้ยถึงแล้วเหรอ ทุกคนที่นี่นะคะก็คือตึกร้าง
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอะ
เฮ้ยมีนกตัวใหญ่บินผ่านด้วยอะ เฮ้ยนี่มันอีกานี่
เฮ้ย
เขาบอกว่า
อีกา
ถ้าอีกาดำอ่ะบินผ่านที่ไหนอ่ะแล้วที่เราเห็นอ่ะแสดงว่าตรงนั้นอ่ะมีวิญญาณ
เฮ้ย
เฮ้ย ไม่ได้การละ เราต้องรีบไปพิสูจน์ดีกว่า
ก่อนมันจะมืดไปกว่านี้พี่กุ๊กกุ๊ก
ใช่เพราะตอนนี้นะคะพี่โอกุ๊กอะมาตอนกลางวันนะ
อืม
มันแดดค่อนข้างจะแรงอะ
อืม
ไปรีบเข้าไปดีกว่า ตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ยแน่ใจใช่ไหมคะว่าเราอะจะมาพิสูจน์สถานที่ตรงนี้อะ
ใช่สิแต่ว่า ตอนนี้มันยังพอจะสว่างอยู่ไงพี่กุ๊กกุ๊ก
อ๋อใช่ตอนนี้นะคะแดดแรงมาก
อืม
เนี่ยมีคนอะบอกเบาะแสที่นี่มานะคะว่าเจอ ผีผ้าห่อศพเดินได้
เฮ้ย
เนี่ยดูสิแล้วไม่ใช่เดินได้ธรรมดานะ บางทีอ่ะเขาก็เห็นเกาะอยู่ตรงเสาไฟตรงตึกร้างตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ เนี่ยดีนะที่เรามาพิสูจน์ตอนกลางวันน่ะ
อืม
ดูสิแดดแรงมาก
อืมยังไม่ค่อยน่ากลัวนะ
ไป เราจะมาดูกันนะคะ เฮ้ยอันนั้นอะไรอ่ะดูสิข้างๆตึกร้างอ่ะ เหมือนจะมี ศาลาเหรอ
อืม โรงจอดรถก็ไม่น่าใช่มั้ง
เฮ้ย
เหมือนที่คุมขังอะไรสักอย่างเลยอ่ะ
ที่คุมขัง
อืม
เฮ้ยทุกคนแถวเนี่ยจะไม่ค่อยมีคนสัญจรผ่านไปผ่านมาเลยนะคะถึงตอนกลางวันก็เถอะเพราะเขาบอกว่าสถานที่ตรงเนี่ยมันหลอน
เฮ้ย
ถ้ายิ่งผ่านตอนกลางคืนนะ
เปลี่ยวมากเลยอ่ะ
ตอนนี้นะ
อุ้ย
เราจะมาทำการล่าท้าผีแบบสถานที่จริงตึกร้างตามคำเรียกร้องนะคะไป เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้ก็คือ ซากหักพัง
สักกระเบื้อง
ซากกระเบื้อง
อืม
อุ้ย
อุ้ย มีสระว่ายน้ำตรงกลางด้วยอ่ะ เริ่มสำรวจแล้วเจออะไรบ้างไหมกุ๊ก
นี่ทุกคนลองมาดูนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เหมือนเห็นเงาดำๆเหมือนมีคนอยู่ข้างหลังนั่นเลยอะ
ฮะ
เมื่อกี้วิ่งผ่านแวบไปอะ
ทุกคนเห็นไหมคะ
เฮ้ย
ตาฝาดแหละนี่มันก็เป็นเงาที่สะท้อนจากแสงแดดอะค่ะ
เฮ้ย ให้ตอนกลางวันยังหลอนเลยอะ
เนี่ยเฮ้ยน้ำเนี่ย ที่เขาบอกว่าเคยเจอผีผ้าห่อศพลอยน้ำอะ
เนี่ย
เฮ้ย อะไรแวบๆตรงนั้นอะ
ดำๆนะ
ดำๆน่ะไม่กล้าไปดูอะ
หลังเสาน่ะเมื่อกี้พี่ก็เห็นเหมือนกัน
อะไรอะ
เฮ้ยพี่กุ๊ก
เฮ้ยไม่เอาแล้วอะไม่ไปดูต่อแล้ว
เฮ้ยมัน
เฮ้ยไม่ปลอดภัยแล้วเฮ้ยขนลุกเลยอะเฮ้ยเอางี้ดีกว่าทุกคนเราบินโดรนดีกว่าเพราะว่า
เดี๋ยวก่อน ปวดขี้อ่ะขอไปเข้าน้ำตรงนั้นก่อนได้ไหมนะ
เอาไปสิคะไปเลย มาปวดเลยตอนนี้
A few moments later.
ไหนว่าจะไปฉี่ไง
เฮ้ย มีใครไม่รู้อ่ะใส่ชุดสีแสดๆอ่ะอยู่ข้างในนั้นนะพี่กุ๊ก
สีแสดๆ
สีแบบสว่างมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เราเจออะไรดำๆเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มไม่ใช่เหรอคะ
เฮ้ยอันนี้พี่เห็นเป็นตัวเลยเลยรีบวิ่งออกมาเนี่ยพี่กุ๊ก
จริงเหรอเป็นตัว
แต่ว่า อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ชุดขาวๆ เหรอ
ไม่ใช่ชุดอ่ะสีออกสว่างเหมือนสีส้มสีเหลืองอะไรประมาณเนี้ย
อ้าว ซะงั้นเฮ้ยไม่ได้การละเราอะรีบบินโดรนดีกว่า
ทุกคน เราอยู่ใกล้ตรงนี้อันตรายอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราอะขับรถอะไปตรงทุ่งนาแล้วก็บินโดรนจากทุ่งนาเพื่อที่มาดูตึกร้างน่าจะปลอดภัยโอเค
ใช่ ย้ายรถก่อนเถอะ
โอ้ยยายรถแล้ว
รอด้วยพี่กุ๊กกุ๊กรอด้วย
ขึ้นรถ ขึ้นรถ เมื่อกี้นะคะพี่กุ๊กอะจอดรถไว้ตรงมุมตรงนู้น โอ้มองไม่เห็นแล้วเราอ่ะก็เดินมาเพื่อที่จะมาบินโดรน โอเคเอาตรงไหนดีตรงนี้ไหม
ตรงเนี้ยปลอดภัยดีเนี่ยเป็นเนินเนี่ย
ตรงนี้ปลอดภัยโอเค บินแล้วนะ โดรนจับภาพวิญญาณสู้ๆหลังจากที่โดรนบินเรียบร้อยแล้วไปเลย เฮ้ย ตอนนี้นะเราอะนี่ไงตั้งมุมตรงกับตึกร้างเฮ้ยตึกร้างตรงนี้โอ้โห ดูมุมสูงสวยมาก
ว่าแต่พี่กุ๊ก บินโดรนแบบเนี้ยรู้สึกปลอดภัยกว่าไปถ่ายเองในบ้านเนาะ
ใช่บินโดรนแบบนี้นะคะเจอระยะไกลมันก็ไม่น่ากลัวหรอก ทุกคนดูสิเฮ้ยมีรถผ่านอยู่นะ เฮ้ยเขาไม่กลัวกันเลยเหรอ
ก็มันยังเช้าอยู่ไงพี่กุ๊ก
อ๋อใช่ใช่ใช่
ว่าแต่ ถนนแบบเนี้ย ก็มันคือถนนก็ต้องมีรถผ่านสิพี่กุ๊ก
เฮ้ยข้างทางอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรแวบๆเฮ้ยมีบ้านอยู่ข้างหลังด้วยอ่ะแต่เหมือนจะเป็นบ้านร้างเหมือนกันนะ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ชุดสีส้ม
ไอตัวนี้แหละที่เมื่อกี้พี่เห็นน่ะ
ที่เมื่อกี้พี่ตะโกนบอกว่าชุดแสดๆเหรอ
ใช่เมื่อกี้พี่กำลังจะ ชิงช่องอ่ะมันโผล่มาพี่ฉี่แตกใส่กางเกงเลยพี่กุ๊ก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตอนเนี้ย คนที่ใส่ชุดแสดๆสีส้มนี้กำลังเดินออกมา เฮ้ยนี่มันชุดโกโกวาคิมินิโตนิโกนาเนะเจชิมะเมื่อกี้
เฮ้ย ไม่ใช่พี่กุ๊กร้องผิดแล้ว
อ๋อโกโกวาคิมิซึนิดา
ใช่แล้ว
อ๋อคนที่แต่งตัวเป็นโกโกวาไง เฮ้ยมีรถผ่านนี่ เขาไม่เห็นเหรอ
ไม่รู้สิ
ทำไมไม่เห็นนะ แปลกเนาะเฮ้ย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 เขากำลังเดินออกมาแล้ว เขากำลังเดินออกมาเฮ้ยบ้านเมื่อกี้มันไม่เห็นคนนี่เดี๋ยวนะขอหยุดแป๊บนึง เมื่อกี้ตอนที่เราเข้าไปสำรวจในบ้านน่ะ เราไม่เห็นคนแต่เราเห็นเงา
เงาสีดำนะ
เงาสีดำ
อยู่หลังกำแพงอ่ะ
หรือว่าเป็นเงาของคนนี้
ไม่ใช่ เมื่อกี้อ่ะเงาสีดำน่ะมันเป็นเหมือนผ้าคลุมสีดำพี่กุ๊ก
ผ้าคลุมสีดำ
ใช่ส่วนคนเนี่ย มันเป็นชุดสีสดใส อย่าบอกนะว่า ในบ้านนี่มีหลายตัวพี่กุ๊ก
ก็ตามตำนานหรือเรื่องเล่าที่เขาบอกกันนะคะว่าที่เนี่ยมีคนตายเยอะ มาดูต่อ หรือว่าคนนี้เป็นคนนั่นแหละ
อาจจะเป็นคนไง
อ๋อ เป็นคนนั่นแหละความจริงอ่ะบ้านหลังเนี่ยอาจจะมีคนอาศัยโอเคต่อนะ รถมา เฮ้ยรถอ๋อมารับเขาใช่ไหม
ไม่น่าใช่มั้งเฮ้ยแต่ว่า
ชน
เฮ้ยเต็มเลยอะ
ชนก็เขาก็ตกลงไปในน้ำ แล้วรถนี้ก็ขับหนี
เดี๋ยวนะ รถเนี่ย ยี่ห้อเหมือนรถเราเลยอะ
เฮ้ยนี่มันเหมือนรถเราชัดๆก็รถเราไปจอดตรงนู้นนี่มันคนละทางกับที่รถคันนี้มา
ก็ของคนอื่นไงพี่กุ๊กกุ๊กรถเนี่ยมีขายเต็มบ้านเต็มเมือง
อ๋อใช่รถเราอะโหลจะตายเฮ้ย แต่คนนั้นตกไปในคูน้ำ เดี๋ยวนะ ตกไปแล้วใช่ไหมหายไปไหนอะเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวเราลองบินโดรนไปใกล้ๆว่าคูน้ำอะทุกคนเห็นคนที่เสื้อส้มๆไหมเอ๊ะขวา ไม่มีนี่
น้ำนี่ไหลเชี่ยวจะตายพี่กุ๊กกุ๊ก
เหรอ ไม่มีคนน่ะ
อย่าบอกว่าโดนน้ำพัดไปแล้วอะ
จริงเหรอ
แล้วเขาจะ รอดไหมนะพี่กุ๊กกุ๊ก
คือถ้าไม่รอดก็กลายเป็นผีโกโกวาคิมิซึนิดาสิ
แล้ว เขาจะคิดว่า รถเราเป็นคนชนหรือเปล่าวะ
ไม่หรอกมั้ง
อุ้ย
เอ้ย นั่นน่ะสิถ้าเขาคิดว่ารถเราเป็นคนชนอ่ะเขาก็จะคิดว่าเราอ่ะเป็นคนวางกับดักแล้วก็เข้าไปหาเขาในบ้านเพื่อที่ล่อเขาออกมาให้โดนรถชน เขาคิดว่าเราต้องแกล้งวางกับดักเขาแน่
แล้วถ้าเขาเป็นวิญญาณเนี่ยอาฆาตแค้นนะพี่กุ๊กกุ๊ก
นั่นน่ะสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้การละ
เนาะ
เราจะช่วยอะไรก็ไม่ได้ละตอนนี้ไม่กล้าไปบ้านหลังนั้นแล้วค่ะงั้นเราอะต้องกลับก่อนละกัน โอ๊ยพรุ่งนี้พี่แสงมานี่พี่แสงมาตอนค่ำเดี๋ยวเราอะกินข้าวกินหมูกระทะกับพี่แสงแล้วก็ชวนพี่แสงมาดูดีกว่า
ว่าแต่พี่กุ๊กรีบไปเถอะดูสิ
เฮ้ยทำไมมืดเร็วอะ โอเครีบไปดีกว่าไปเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกุ๊ก
อะไร
โดนเอาโดนด้วย
เอาเดินกลับ
ไปก่อนแล้วไปแล้ว
เฮ้ย แล้ว